ยิปซีคีรติเมินดราม่าชุดว่ายน้ำปีนี้อายุ สามสิบหก ภูมิใจในร่างกายตัวเอง ก่อนหน้านี้นักแสดงสาวยิปซีคีรติได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองสวมใส่ชุดว่ายน้ำสุดเซ็ก แต่ก็ไม่วายจอดดราม่าถล่มอย่างหนัก ล่าสุดยิปซีได้ออกมาโพสต์ภาพอีกครั้งพร้อมทั้งเขียนเขบขันว่า เราได้เห็นคนส่งข่าวดราม่าชุดว่ายน้ำมาให้ เราได้รับกำลังใจจากคนที่เป็นห่วง เราขอบคุณพวกคุณมากๆ และเราอยากให้คุณได้สบายใจนะว่า อัญประกาศคู่ เราจะยังคงเป็นเราในแบบที่แท้จริงต่อตัวเองต่อไป ทวิภาคขีดวงเล็บปิดวงเล็บปิด เราได้ผ่านช่วงเวลาที่เราเคยไม่มั่นใจ ไม่กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองเพราะกลัวไม่ได้รับความเห็นชอบจากคนอื่นๆมามากแล้ว ปีนี้ยิบอายุ สามสิบหก ยิบรักและภูมิใจในร่างกายของยิบ ยิบรักษาและดูแลเขามาอย่างดี ไม่ใช่แค่เรื่องของรูปลักษณ์แต่ในเรื่องสุขภาพด้วย ร่างกายสังขารจะค่อยๆเสื่อมลงไปตามธรรมชาติแต่ยิบก็ยังจะรักและภูมิใจในการดูแลเขาต่อไปเรื่อยๆแหละ ถ้าใครได้มาอ่านข้อความนี้ ถ้าใครเคยรู้สึกเหมือนที่ยิบเคยผ่านมา อัญประกาศคู่ เราเป็นกำลังใจให้คุณนะ การได้เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง นั้นมีความสุขมาก แต่แน่นอนว่าควรอยู่ในขอบเขตของมารยาทต่อสถานที่และสถานการณ์เสมอ ทุกการกระทำของเราจะมีคนที่ชอบ และคนที่เห็นต่าง อยากให้ทุกคนลองเคารพในสิ่งนี้ เคารพตัวเองที่ being true to yourself และเคารพคนอื่นๆที่เขาไม่ชอบเราและคิดต่างไปจากเราด้วย ยิบขอให้ทุกคนได้เจอทางของตัวเอง ขอให้ทุกคนได้เป็นอิสระและมีความสุขนะ